สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม พามาชมรถหล่อๆก่อนส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็ มองมันเผินเหมือนตัวท็อปใช่ไหมครับ คันนี้คือตัวเริ่มต้นเลยนะครับผมเป็น Fortuner 2.4 Leader G นะครับผมนี่ครับ ก็อัปเกรดเป็นชุดแต่ง GR Sport รอบคันเลย นี่ หล่อๆเลยครับผมคันนี้ นะ คันนี้ก็เรียกว่า คุมโทนครับผมดำทั้งคันเลยนะครับ ครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของลูกค้านะครับผมอยากให้ดำทั้งคันเลยนะครับ อ่ะไม่รอช้าผมมาชมเลยครับผมว่าคันนี้ เราแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับผม เริ่มที่ข้างบนก็จะมีตัวโลโก้ครับผม ตัวอักษรเนาะสีดำเงาที่ฝากระโปรงหน้ารถแบบนี้เลย โลโก้แก้วด้านหน้าด้านหลังนะครับผม แล้วก็นี่เลยครับเด่นๆก็คือจะเป็นตัวไฟหน้าก้างปลาครับผม อันนี้ก็อัปเกรดเพิ่มเติมไปนะครับ เพราะว่าไฟหน้าของตัว G เดิมๆจะไม่ใช่แบบนี้นะครับผม จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็อัปเกรดเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปนะครับ แล้วก็ ส่วนชุดแต่งก็คือเป็นชุดแต่ง GR Sport รอบคันนะครับผม นี่เลยนะครับ พร้อมกับช่องลมด้านหน้าครับ ชุดนี้ก็คือเซตเต็มไปเลยนะครับผมมีชุดกรอบไฟตัดหมอก มีช่องลมแล้วก็ลิ้นหน้านะครับผม ที่เป็นสไตล์ของ GR Sport นะครับ นี่ครับ แล้วก็ส่วนล้อแม็กครับผม อันนี้ก็ชุดใหญ่เหมือนกันครับผม ก็เป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะครับผม นี่เป็นก้านวายสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางด้วยครับผมเป็นยางโตโย AT นะครับผมไง หล่อๆดูด้านแบบนี้เลยนะครับ ยางก็ตัวจบเลยครับผมอันนี้นะครับ นี่คิ้วล้อยังเป็นดำด้านอยู่นะครับผม ให้รับกับตัวล้อแม็กเป็นอย่างดีเลยนะครับผมเห็นไหม หล่อๆเลยคันนี้ พูดคำว่าหล่อบ่อยมากนะครับ <laughs> แล้วก็ด้านบนก็จะมีติดฟิล์ม Hi-Kool เซรามิกให้รอบคันนะครับผม พร้อมกับชุดกันสาดนะครับ ของแท้ศูนย์เลย แล้วก็ กรอบรองมือจับกันรอย Kevlar ครับผม แล้วก็คันนี้มีการอัปเกรดตัวมือดึงนะครับผม เป็นสีดำเงาแบบนี้ไปด้วยนะครับ เดิมๆของตัว G จะเป็นสีเงินโครเมียมนะครับผม แต่ก็ตามคอนเซปต์ของลูกค้าเนาะเขาต้องการให้แบบดำทั้งคันนะครับผม ก็เลยต้องการก็เลยต้องเปลี่ยนมือจับให้เป็นสีดำแบบนี้ไปด้วยนะครับ นี่เลย ภายในครับผม ภายในก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะครับผม ก็จะมีชุดพรม 6D รอบคันนะครับ ก็เป็นลาย Kevlar ครับผม เป็นพรม 6D Kevlar แล้วก็ตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ ลายนี้ก็ฮิตกันมากครับ ลูกค้าสั่งกันมาเยอะเลยนะครับ นี่แล้วก็มีการอัปเกรดครับผมเป็นชุดกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังไปด้วยนะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ครับเป็นกล้องบันทึกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังไปด้วยนะครับ นี่ครับ ก็เรียกว่า ลูกค้าแบบอยากให้แต่ง ครบเซตออกจากศูนย์มาเลยนะครับผมมันก็จัดให้ตามโจทย์ลูกค้าเลยนะครับ นี่ครับข้างหลังก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นพรม 6D รอบคันนะครับ เรามีลายมีสีให้ลูกค้าเลือกเยอะเลยนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าเลยว่าเรียกว่า ต้องการชอบประมาณไหนก็สามารถคุยกันได้นะครับผม คันนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนคิ้วโครเมียมนะครับผมเลือกเป็นคิ้วเดิมจากโรงงานนะครับ ก็เป็นสีดำแบบนี้เลยครับ นี่ จะได้เรียกว่าเข้ากันจับ match กับตัวชุดแต่ง แล้วก็สีของตัวรถพอดีครับผมเป็นสีดำเงานะครับ รอเลย นะครับ ก็ด้านท้ายก็จะมีตัวโลโก้แก้วนะครับผมด้านท้ายแบบนี้เลยครับโลโก้แก้วนะครับ แล้วก็มี โลโก้ GR แล้วก็ดิฟหลังครับผมที่เป็นสไตล์ของ GR Sport นะครับผม นะครับ สวยๆดุดันแบบนี้เลยนะฮะ คันนี้ก็อัปเกรดเรื่องฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติมไปด้วยนะครับผมนี่ครับ เดิมๆของตัว G จะยังไม่ได้มีมาให้นะครับผมสำหรับชุดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อันนี้เราอัปเกรดเพิ่มเติมไปเนาะ เป็นเรียกว่าเป็นเซตแบบ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับผมสามารถเตะเปิดตัวแบบ kick sensor ได้ด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นถาดท้ายวางของนะครับผมนี่ครับ พรมเนี่ยแล้วก็ปูให้เข้ารูปรอบคันแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้เป็น ชุดพรมผมดีเนาะมีปูตรงนี้ให้ด้วยนะครับผม นี่ตัวนี้แล้วก็ ติดให้หมดทุกอย่างเลยนะครับมีเบาะแถว1แถว2แถว3ครับแล้วก็จัดเต็มให้แบบนี้เลยนะครับ ติดให้ทุกจุดนะครับผมไม่ได้ห่วงออปชันเลยนะครับ ครับ นี่เป็นไงครับหล่อๆครับผมคันนี้ ตัว G เนี่ยก็ขายดีมากครับช่วงนี้ก็ ซื้อมาแต่งนะครับ ชุดแต่งเนี่ยแล้วก็เบิก part แท้ของศูนย์ให้ลูกค้าไปเลยครับผม ก็ ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยนะครับบางทีซื้อตัว GR Sport ก็อาจจะแพงไปนะครับผม ก็มาซื้อตัวเริ่มต้นก็ได้นะครับ แต่บางคนก็อาจจะมีการบ่นว่าแล้วซื้อตัวเริ่มต้นไปอย่างเงี้ยแล้วคนที่ซื้อตัว GR Sport เขาจะรู้สึกยังไงนะครับ คนที่ซื้อตัว GR Sport นะครับผมเขาจะรู้สึกว่าถ้าเขาซื้อ GR Sport ไปเนาะ หนึ่งคือเขาได้ออปชันที่มาจัดเต็มมาให้จากโรงงานนะครับผม ได้พวกฟังก์ชันกล้องรอบคันนะครับผมช่วงล่างของ GR Sport แล้วก็เบาะภายในของ GR Sport เนี่ยอันนี้เราไม่สามารถไปแต่งเองได้นะครับผม ต้องเรียกว่า ต้องซื้อตัว GR Sport เท่านั้นนะครับถึงจะได้ฟังก์ชันพวกนี้นะครับผมพวก หัวหมอน GR Sport ครับผมพวกภายในเบาะ Alcantara พวกนี้นะครับ ก็จะได้เป็นอีกเซตหนึ่งไปเลยครับช่วงล่างด้วยนะครับผม แต่ถ้าซื้อตัว G ครับผมออปชันแล้วก็จัดเต็มไม่แพ้กันเนาะ ออปชันบางอย่างที่ตัว G ก็มีไม่ครบอยู่แล้วครับผมพวกเบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมหน้าจอเครื่องเสียงก็มีให้ครบเหมือนกันนะครับ ที่ว่าจะขาดจริงๆก็คือจะมีแค่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม แต่ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนชุดแต่ง GR Sport เนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นแค่ชุดแต่งภายนอกนะครับผม แต่ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปเนาะ ชอบรุ่นไหนครับงบถึงคันไหนก็สามารถจัดคันนั้นได้เลยนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ยังไงก็ ฝากไว้ประมาณนี้กันก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ